สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง UkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำ challenge แบบว่ายิงแบบปั่นโค้งๆอย่างเดียวนะครับเราก็จะใช้เป็นโรนัลดินโญ่กับ เลโอเนลเมสซี่นะครับเรามาดูค่าพลังกันก่อนนะครับการที่จะปั่นโค้งดีต้องมีค่า curve ที่เยอะนะครับโรนัลดินโญ่มีค่า curve อยู่ที่ 93 นะครับแล้วก็ต้องมี skill long range drive ด้วยนะครับเพื่อเป็นการปั่นโค้งๆนะครับ skill นี้นะครับ long range drive ถ้าตัวไหนมีจะปั่นดีมากๆนะครับเรามาดูค่าพลังของเลโอเนลเมสซี่กันบ้างนะครับ นี่นะครับ skill แรกเลยเมื่อกี้นี้นะครับ long range drive แล้วก็ ค่า curve ของเมสซี่อยู่ที่ 95 นะครับก็บอกเลยว่า ปั่นแบบโค้งๆอะครับได้แต่ยืนมองแล้วร้องโอ้โหยิงเข้าไปแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปจับคู่เลยดีกว่านะครับ มานะครับวันนี้ก็ได้คู่แล้วนะครับ ranking 1034 นะครับก็ไม่ น้อยมากนะครับก็อยู่ในระดับเก่งแล้วนะครับคนที่ขึ้น rank พันได้นี่ก็ถือว่าฝีมือดีแล้วนะครับผม ก็ บอกเลยนะครับว่าผมจะปั่นอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังโอ้โหตัวปั่น2ตัวแล้วฟิตนะครับเอาแล้วเราเจอเป็นสิงห์บลูนะครับเราเจอ full team เชลซีนะครับก็ มาเราจะไม่ใช้เอ็มบัปเป้กับตอเรสยิงเลยนะครับจะ ปั้นทำทางทำช่องให้กับ โรนัลดินโญ่กับเมสซี่เท่านั้นนะครับก็จะปั่นโค้งๆนะครับแบบ นะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับผมก็เป็นเชลซีเจอกับลิเวอร์พูลนะครับก็ไม่มี partner ไม่มีลิขสิทธิ์ทั้งคู่นะครับ โอเคครับผมเริ่มเกมครับเวเนอร์เริ่มเคลียร์ก่อนให้ที่ มันชื่ออะไรวะ ยูดิเกอร์นะครับตัดบอลได้ครับแคมเบล วิเอล่าจ่ายมาให้กับโรนัลดินโญ่นะครับทำทางให้กับโรนัลดินโญ่ก่อนตอเลสเอ็มบัปเป้ ไฮเมสซี่ครับแล้วไปเองไม่ได้ครับโอ้โหเข้าหนักเหมือนกันนะเนี่ย เจอหลาดครับเอ็มบัปเป้แล้วคืนให้โรนัลดินโญ่เลยครับจังหวะนี้เข้าข้อแล้วปั่นโค้งโอ้โหเรียบร้อยครับ1-0เลยครับผม อย่างโหดนะครับก็คือแบบนะ ก็ปั่นโค้งๆไงครับผม1-0ครับโรนัลดินโญ่ครับปั่นเข้าไปครับขึ้นนำเลยครับผม เก็บบอลได้ครับเจอหลาดเมสซี่ครับจ่ายเอ็มบัปเป้คืนให้เมสซี่ครั้งหนึ่ง ได้อยู่ฮะแล้วจังหวะนี้รอเข้ามาแล้ว double touch หนึ่งแล้วก็เข้าข้อแล้วปั่นโค้งๆลูกที่2โอ้โห2-0ครับอะไรครับเนี่ย คือแบบ ก็ปั่นนะครับโอ้โห ผมว่าเดี๋ยวโดนปิดมุมเล่นแน่ๆนะครับ บอลอยู่ที่ชิเวลครับบอกเลยว่าปั่นมันมากนะครับโหโค้งแบบ นะแล้วยิ่งใช้ double touch เป็นด้วยนะครับเข้าข้อได้ดีมากๆนะครับผม ลองฝึกกันดูนะครับถ้าเกิดยิงไม่ได้ลองปั่นไกลดูนะครับตัดบอลได้ครับเบคเคนบอลเออร์จ่ายให้กับ เจอหลาดจัดเลยนะครับ มาดิครับ จ่ายคืนมาให้ที่โรนัลดิโญ่ครับจะไปเองโอ้โหไปไม่ได้ครับแต่ว่ายังครองบอลได้อยู่แล้ว จ่ายติดเลยครับ <laughs> โอเคครับจังหวะนี้โดนสวนกลับมา ซีเยครับแย่งบอลไม่ได้นะครับโอ้โหแล้ว ตัดบอลได้ครับจอร์จินโญ่
Through the defence. It'll be
วีเช็คฮะ
and improved upon, I'm sure.
ให้มาที่คาฟูครับผมเมสซี่แทงมาให้กับเอ็มบัปเป้ครับ เจอหลาด แล้วโรนัลดินโญ่มาจังหวะนี้โอ้โหทำไมไม่เข้าขวาว่าเข้าซ้ายเฉยนะครับ มันปั่นข้างซ้ายไม่ได้นะครับโรนัลดินโญ่ ไม่เป็นไรครับก็นำอยู่2-0นะครับผม ผมว่าเดี๋ยวโดนดักแน่เลยนะครับเดี๋ยวเขาจะจับทางเราแล้วเขาก็จะปิดไม่ให้เราปั่นนะครับ ตัดบอลได้อีกครั้งหนึ่งครับ แคมเบลครับจ่ายมาให้ที่อาราบ้าเข้ากลางไปก่อนจ่ายติดอีกแล้ว ยังได้อยู่ครับ เวล่าครับจ่ายมาให้กับโรนัลดินโญ่แล้ว เขาหนักนะครับซูมา แต่ว่ายังได้อยู่ครับเวล่าแทงมาให้ที่โอ้โหจ่ายไม่ถึงครับโดนตัดบอลได้ครับ เวเนอร์จังหวะนี้โอ้โห เราไม่บีบนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าเวเนอร์ต้องใช้เวลาวิ่งที่จะแซงกองหลังเราไปนะครับเราดักเลยนะครับ จ่ายมาที่อาราบ้าครับยังได้อยู่ครับถึงจะติดบล็อกนิดนึงคืนมาให้ที่โรนัลดินโญ่แล้วจังหวะนี้เข้าข้อปั่นโค้งๆโอ้โหชนเสาโอ้นิดเดียว โอ้โหไม่ได้ครับนิดเดียวจริงๆนะครับเสียดายเลยอะ ยังได้อยู่ครับเมสซี่กระชากมา double touch เอายังเก็บบอลได้แล้วปั่นโค้งๆเข้าไปอีกทีนึงโอ้โหติดเซฟครับแต่ปั่นทั้งดีปั่นอย่างเดียวนะครับเกมนี้แล้วโรนัลดินโญ่โอ้โหไม่ได้ครับนึกว่าจะได้ แล้วเวเนอร์ครับจะสวนกลับเลยนะครับแต่ว่าโดนตัดบอลได้ที่เบเคนบาวเออร์ครับ ปาเลสครับรอโรนัลดินโญ่มาเลยครับ แล้วหลอกครับเข้ามุมโอ้โหจานฟาวล์มะเนี่ยไม่แบ่งยังได้อยู่แล้วจังหวะนี้จะปั่นเอาแล้วโดนดึงโอ้โห โดนหน่วงครับมันเลยไม่ปั่นนะครับมันเสียหลักปั่นไม่ได้นะครับ เอาใหม่ครับเซตบอลใหม่จังหวะนี้บอลเข้าข้อโรนัลดินโญ่แล้วปั่นโค้งๆเรียบร้อยโอ้โห3-0ครับ ก็บอกเลยครับว่าเอาไม่อยู่จริงๆนะครับลูกปั่น ผมว่าเดี๋ยวโดนดักจนได้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ยิงธรรมดาเลยนะครับเราจะปั่นอย่างเดียวทั้งเกมนะครับ โอเคครับผมจบครึ่งแรกไปที่3-0นะครับโอ้โหแล้วดูการครองบอลของเราก็ 67% นะครับโอกาสยิง 3-4 ครั้งนะครับ เข้ามาเป็น3ประตูนะโอ้โหบอกเลยว่าปั่นมันมากเลยครับใครที่มีตัวที่ปั่นดีๆก็ลองใช้ดูนะครับแบบว่าจังหวะที่เราเจาะไม่ได้นะครับหรือว่าแทงไม่ทะลุ เจอคนที่ไม่เข้าบอลพวดนะครับแบบชอบโซนแบบเอากองหลังลงต่ำอะไรอย่างนี้ไม่บีบไม่อะไรเรานะครับปั่นเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโกงอยู่นะครับ ก็มันได้ระยะทั้งไกลแล้วก็องศาบอลแบบว่าโค้งๆหลบมือผู้รักษาประตูนะครับผมก็ใครที่ชอบเล่นแนวปั่นก็ลองดูนะครับโรนัลดินโญ่เมสซี่ซาร่าเนย์มาร์นะครับก็ยังมีอื่นๆอีกเยอะนะครับที่ปั่นได้ดีนะครับ ตัดบอลได้ครับเมสซี่ พลิกไปเองฮะ โอ้ยรู้สึกว่าเขาจะเริ่มบีบแล้วนะครับจากเมื่อกี้นี้ไม่ค่อยบีบสักเท่าไหร่นะครับ ตัดบอลโอ้โหโดนตัดบอลครับซูมา จ่ายมาที่เดน เจมนะครับชื่ออะไรนะ มันชื่อเจมนะครับแต่ว่าไอชื่อไอที่ข้างหน้าอาอะไรไม่รู้สักอย่างนะครับผมจำไม่ได้นะครับเมสซี่ครับโอ้ยชนครับกระเด็นเลยฮะ เราน่าจะเสีย บอลทุ่มนะครับ ทุ่มไม่ขายฮาวเวิร์ดฮะ ตัดเข้าในเลยครับจอร์จินโญ่จ่ายมาที่เจมครับลิสเจมนะครับใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับน่าจะลิสเจมหรือเปล่า <laughs> มั่วอีกแล้วนะครับเวเนอร์ครับปาดเข้ามาให้พูลิสิกครับแต่ว่าเจอหลาดจับบอลได้ครับ มาแล้วครับผมโรนัลดินโญ่ให้มาที่ตอเลสครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้แหมถ้าแทงคืนตอเลสไปน่าจะเป็นประตูไปแล้วนะครับแล้วเมสซี่รอเลยครับแล้วจะเดินบรรทัดโอ้โหเรียบร้อยครับ เหมือนเขาจะรู้ทันเราแล้วนะครับแล้วจังหวะนี้เวเนอร์หลุดมาอย่างนี้ ดักก่อนนะครับเรียบร้อยครับเอาแล้วโอ้โหหลุดโดนปั่นคืนครับเวเนอร์ลูกยิงเมื่อกี้นี้น่าจะปั่นนะครับเพราะลูกบอลมันโค้งแบบไม่มีน้ำหนักนะครับ จ่ายมาให้กับตอเลสครับโอ้โห ซูม่าครับตัดบอลได้แล้วโยนยาวมาให้เวเนอร์ครับแต่ว่า เก็บบอลได้ครับแคมเบล เวล่า จ่ายมาเล่นสั้นๆให้กับเจอราร์ดก่อนครับแล้วโอ้โหเคยังทันอยู่นะครับจังหวะนี้จะไปเองครับแล้วรอบีบแล้วจะหลอกโอ้โห ชีเวลครับตัดบอลได้แล้วจ่ายมาให้พูลิสิกครับรอเวเนอร์วิ่งโอ้โหฟาวแน่นอนครับผม เสียฟาวครับเข้าหนักมานิดนึงนะครับ ก็นำอยู่3-0นะครับก็พักหลังครึ่งหลังนี้ผมรู้สึกเขาเริ่มจะปิดตัวปั่นผมแล้วนะครับ แล้วผมจะปั่นยังไงเนี่ยนะครับ เฮซันโอดอยครับแล้วยกเข้ามา นึกว่ายกนะครับยิง ปั่นด้วยนะครับลูกเมื่อกี้นี้เอาแล้วจ่ายบอลพลาดครับไคฮาวเวิร์ดแทงมาให้เวเนอร์แล้วจังหวะนี้เวเนอร์หลุดเลยครับโอ้โห2-1 ประตูต่อ3เลยนะครับ3-1นะครับโอ้โหโดนลูกตีเสมอจากความผิดพลาดของปีเตอร์เช็คครับเปิดบอลออกไปติด กองหน้าเขานะครับ ไม่เป็นไรครับยังนำอยู่ครับ3-1ครับเอาแล้วจังหวะนี้จอร์จินโญ่ตัดบอลได้ครับโอ้โห เริ่มหน่วงครับเริ่มไปเริ่มส่งบอลไม่ไปครับเริ่มดื้อนะครับเวลาครับคืนให้เจอหลาดเอาแล้วเจอหลาดโอ้โหหลับในสงสัยพี่เจิดหลับในครับ ยังตามเก็บบอลได้ครับโอ้โห ยังแก้สถานการณ์ได้ดีนะครับแจงมาให้เจอหลาดครับแล้วปาดให้โรนัลดินโญ่เลยครับ มาครับจังหวะนี้รอครับ จ่ายให้กับอาราบ้าครับเล่นกับอาราบ้าแล้วจะพลิกเข้ามุมโอ้โหเนี่ยเขาปิดแล้วนะครับ จบแล้วครับปั่นไม่ได้เลยครับลูกนี้ มาครับโรนัลดินโญ่โอ้โหจักกระชากไปเนี่ยเขาปิดแล้วนะครับเขาไม่ให้เราปั่นแล้วอ่ะ แบบเขาไม่ให้เราเข้ามุมเลยอ่ะอะไรครับเนี่ยโอ้ยโดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย เฮ้ยโอดอยครับแล้วจังหวะนี้ไม่บีบครับโอดอยน่าจะยิงไม่คมน่าจะ คมเฉยโอ้โห อะไรครับเนี่ยโอ้ยปกติโอดอยมันยิงไม่คมไม่ใช่เหรอเรียบร้อยเลยครับโดน2-1เอ้ย 3-2นะครับตบหัวตัวเองไปทีนึงนะครับเพื่อเป็นการลงโทษมึนจริงๆนะครับ เอ้ยใจเย็นโอดอยอีกแล้วครับแล้วจังหวะนี้ต้องบีบแล้วครับโอ้โหถ้าปล่อยไว้เมื่อกี้นี่โดนอีกแน่นะครับ เหลืออีก1 นาทีครับผมทดเวลา2 นาทีครับ ทดเวลาบาดเจ็บโอ้โหเพลงร้องเพลงก็มานะครับเอาลึกเสียดายครับผมลืมไปว่าผมต้องปั่นผมก็เลยไปต่อไม่ได้ครับเอาจังหวะนี้ตัดบอลได้ครับได้ฟาวล์ด้วยนะครับแต่ไม่เมสซี่ครับแล้วโอเคครับเขาไม่บีบรอครับ double touch โอ้โหไม่ double touch ตลอกแล้วก็ปั่นโค้งๆเข้าไปโอ้โหชนเสาอีกแล้วโอ้โหอะไรครับเนี่ย ปั่นไป 5-6 ครั้งนะครับชนเสา2 ครั้งแล้วก็ติดเซฟ1 ครั้งนะครับโอ้โหแบบ มันก็โกงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราเล่นแบบเดิมๆซ้ำๆเขาก็จับทางเราได้นะครับ แน่นอนครับน่าจะเป็นโรนัลดินโญ่นะครับที่เป็น Man of the Match ปั่นไป2 ลูกนะครับของเขาก็เป็น full เชลซีนะครับแน่นอนนะครับโรนัลดินโญ่แล้วก็เมสซี่นะครับคนละ 1-2 ลูกนะครับ ก็เรามาดูกันนะครับว่า ranking จะขึ้นสักเท่าไหร่นะครับน่าจะไม่เยอะนะครับขึ้นมา6 แต้มนะครับผมโอเคครับก็ได้อยู่นะครับวันนี้ก็เล่น rank แพ้ทั้งวันเลยนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับแบบ เหมือนบอลมัน bug นะครับโอเคครับงั้นลาไปก่อนวันนี้เจอกัน EP หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so